โตขึ้นหนูอยากเป็นนักเขียนค่ะ หนูอยากเป็นนักเขียนเพราะว่านักเขียนจะช่วยพัฒนาประเทศโดยการเขียนหนังสือแล้วก็พอคนอ่าน คนเขาก็จะนำมาใช้ในชีวิตจริงค่ะ
หนูมีความฝันว่าอยากจะเป็นหมอค่ะ หนูคิดว่าหมอสามารถพัฒนาการแพทย์ของไทยได้และสามารถทำให้ผู้คนพ้นจากโรคร้ายหลาย ๆ โรคได้ค่ะ
โตขึ้นหนูอยากเป็น Interior Designer ค่ะ หนูจะได้ออกแบบตกแต่งห้อง เพื่อให้ดูทันสมัยขึ้นและให้คนได้มาใช้ประโยชน์ค่ะ
โตขึ้นหนูอยากเป็นนักเขียนโปรแกรมค่ะ หนูอยากเขียนโปรแกรมดีๆให้ทุกคนใช้ ให้ทุกคนเอาไปใช้ประโยชน์ ใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้ในการเรียนรู้ค่ะ
อาชีพในฝันของผมก็คือการเป็นหมอครับ ผมอยากรักษาคนที่เป็นโรคจะได้ไม่มีคนที่เป็นโรคครับ
โตขึ้นหนูอยากเป็นนักธุรกิจทางด้านการศึกษาค่ะ หนูเชื่อว่าการศึกษาเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญของประเทศไทย หนูอยากพัฒนาการศึกษาของประเทศไทยให้ไปได้ก้าวไกลกว่านี้ค่ะ
โตขึ้นหนูอยากเป็นนักเคมีค่ะ เพราะหนูจะได้คิดค้นตัวยาใหม่ๆ เพื่อมารักษาประชาชนที่เป็นโรคต่างๆ ค่ะ
โตขึ้นหนูอยากเป็นทูตค่ะ หนูอยากเป็นอาชีพนี้เพราะว่าหนูจะได้เชื่อมความสัมพันธ์ของแต่ละประเทศค่ะ
อาชีพในฝันของผมเหรอครับ ผมอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนครับ ที่ผมอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนเพราะว่าผมอยากให้เด็กรุ่นใหม่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดสร้างสรรค์ในทางในทางในทางบวกครับ
อาชีพที่หนูอยากเป็นคือนักร้องค่ะ เพราะว่าการเป็นนักร้องเนี่ยมันคือจุดเด่นของประเทศไทยค่ะ ซึ่งเราสามารถเอาวัฒนธรรมเนี้ยค่ะ ไปให้ต่างประเทศได้ค่ะ I let you set the pace 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do.
คำขวัญในวันเด็กประจำปีนี้คือ
เด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคตค่ะ เฮ้